มหาเวทผนึกมารตัวเต็ม สองร้อยห้าสิบสาม มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าศึกชี้ชะตาแดนอสุราชินจูกุ part ยี่สิบห้า ภาพของมังงะได้มีการเปิดมาที่คำถามคำถามหนึ่งผู้ใช้คุณไสยระดับหนึ่งใครกันที่แกร่งที่สุดเสียงเมเมเนี่ยก็ได้ตอบคำถามนั้นคุซากาเบะไงจากนั้นนานามิเนี่ยก็ได้ตอบต่อจริงๆแล้วคำตอบเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแต่ถ้าเกิดให้เลือกคงเป็นคุซากาเบะมั้งครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะจากนั้นก็ได้ตัดมาหาอาจารย์โกโจคุซากาเบะซังไม่ใช่เหรอถ้าเกิดรวมสามตระกูลใหญ่ด้วยนะก็อีกเรื่องจากนั้นก็ตัดมาหาคุซากาเบะคนที่แกร่งที่สุดในระดับหนึ่งงั้นเหรอคงจะเป็นใครสักคนนั่นแหละที่ไม่ใช่ฉันกับอุซามิและจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาที่การต่อสู้ของมากิอีกครั้งตัวของมากินะตอนนี้สามารถหลบท่าไคในการผ่านโลกได้อีกครั้งแสดงว่าการที่มากิสามารถหลบได้ในครั้งแรกนะไม่ใช่เรื่องฟลุกตัวของมากิที่สามารถกระโดดหลบได้เนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีสุคุนะแต่เหมือนท่าผ่าโลกของสุคุนะเนี่ยมันก็ได้พุ่งไปจนได้ฟันตึกตึกหนึ่งจากนั้นตึกตึกนั้นที่โดนท่าผ่าโลกเนี่ยมันก็ได้เอ็นเอียงมานะฮะนะตรงที่สุคุนะกับมากิกำลังต่อสู้อยู่และเมื่อตึกตึกนั้นได้ถล่มลงมานะสถานที่การต่อสู้ก็ได้มีรถยนต์บางคันที่ได้พุ่งตกลงมาตัวของสุคุนะก็ใส่จังหวะนี้ในการแอบหลังรถยนต์และจากนั้นสุคุนะก็ได้ใช้ท่าไคในการโจมตีมากิซึ่งตัวของมากิเองนั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงการโจมตีมากิก็ได้ใช้ดาบในการรับท่าไคของสุคุนะแต่ว่าการโจมตีของสุคุนะนั้นค่อนข้างแรงมากตัวของมากิเนี่ยก็กระเด็นไปที่ตึกตึกหนึ่งสุคุนะนั้นก็ไม่รอช้าในการวิ่งอ้อมหลังจากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้จับไปที่ตัวของมากิพร้อมกับที่สุคุนะได้ใช้ฮาชิเข้าโจมตีระยะประชิดแต่แล้ววินาทีเดียวกันข้างหลังของสุคุนะอิโนะเนี่ยก็ได้โผล่มาพร้อมกับที่อิโนะนั้นกำลังตั้งท่าในการใช้งานอาคมแต่ก่อนที่อาคมของอิโนะจะมีการใช้งานสุคุนะเนี่ยก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานคำสาปจากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้หันหลังมาและก็ได้ใช้พลังไคเข้าโจมตีอิโนะ โดยที่การโจมตีครั้งนี้ของสุคุนะทำให้อาคมของอิโนะไม่ได้ทำงานและสุคุนะก็ยังวิ่งไปซ้ำเติมด้วยการเตะใส่อิโนะอย่างรุนแรงโดยที่การเตะนะครั้งนี้ทำให้อิโนะถึงเลือดออกปาก <coughs> พร้อมกับที่ร่างกายของอิโนะได้กำลังกระเด็นตกจากตึกแต่ว่าสุคุนะที่กำลังมองร่างของอิโนะกำลังตกจากตึกสุคุนะเนี่ยก็ได้คิดอะไรบางอย่างตอนแรกเจ้าหมอนี่นะถือเครื่องมือไสยเวทอยู่ไม่ใช่งั้นเหรอจากนั้นภาพของมังงะจะมีการตัดมาหาคุซากาเบะตัวคุซากาเบะนั้นอยู่ชั้นบนของสุคุนะพร้อมกับที่คุซากาเบะเนี่ยกำลังง้างมือในการโจมตีสุคุนะด้วยเครื่องมือไสยเวทมีดสั้นอัตราส่วนตัวคุซากาเบะเนี่ยก็ได้ฟาดลงมานะฮะหาสุคุนะในชั้นล่างแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วสุคุนะกลับสามารถใช้มือเขาในการตั้งรับการโจมตีได้คุซากาเบะเนี่ยก็ได้คิดในใจ เวนเอ้ยโดนจับไตได้งั้นเหรอสิ้นความคิดนั้นตัวสุคุนะก็ได้ใช้หลังมือเข้าโจมตีคุซากาเบะจนคุซากาเบะนั้นถึงกับกระเด็นซึ่งในขณะเดียวกันตัวของมากิเซนอินเนี่ยก็ได้วิ่งมาและจากนั้นมากินะฮะก็ได้เข้าโจมตีสุคุนะอย่างรุนแรงด้วยการใช้หลังเข้าโจมตีสุคุนะที่โดนมากิโจมตีสุคุนะก็พยายามในการตั้งหลักอีกครั้งจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหามากิตัวของมากินะฮะกำลังพยายามในการวิ่งหลบหลังเสาไปเรื่อยและจากนั้นมากิเนี่ยก็ได้คิดในใจถึงแม้ว่าตัวของยูตะนั้นจะรอดแต่ถ้าเกิดปล่อยให้การต่อสู้ในครั้งนี้ยืดเยื้อแล้วก็มีหวังที่มีปัญหาตามมาแน่ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรีบปิดจ็อบการต่อสู้ที่ตรงนี้ จากนั้นมังงะก็ได้มีคำอธิบาย หลังจากการตายของอาจารย์โกโจซาโตรุ คาจิโมะฮาจิเมะ ทนายฮิงุรุมะ รวมถึงโคสึยูตะ ทั้ง สาม คนนี้นั้นต้องใช้ทักษะอาคมของตัวเองในการเข้าโจมตีประเคนใส่สุคุนะ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วคนที่สามารถกระตุ้นความกระหายของสุคุนะมากที่สุดในตอนนี้นั้นกลับเป็นมากิเซนอิน หรือผู้ที่มีสาบพันธสวรรค์ ผู้ที่ละทิ้งซึ่งพลังงานคำสาปจนเหลือศูนย์ และเหมือนความจริงข้อนี้นั้นจะเป็นตัวกระตุ้นให้กับราชาคำสาปให้เขานั้นรู้สึกมีความกระชุ่มกระชวยในการต่อสู้อีกครั้ง จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ณปัจจุบันอีกครั้ง ตัวของมากิเนี่ยก็ได้ใช้เท้าในการถีบอิฐนะฮะเข้าโจมตีสุคุนะ สุคุนะได้เห็นเนี่ยตัวเขาก็สามารถคาดการณ์ได้ และจากนั้นเขานะฮะก็ได้พุ่งตัวมาพร้อมกับใช้มือขวาในการจับหน้าของมากิ พร้อมกับที่ลากตัวมากินั้นลงมาจากตึกตึกนั้น ตัวของมากิที่โดนการโจมตีในครั้งนี้ด้วยพลังฮาชินะฮะใบหน้าของมากิเองเนี่ยก็ได้เสียหายจากการโจมตี แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วหน้าของมากิเนี่ยกลับไม่โดนผ่าครึ่ง จากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้คิดในใจสุนนิยมสมบูรณ์ขจัดซึ่งทุกสิ่งโดยไม่เหลือ ไม่ใช่พวกลูกผีลูกคนแบบไอ้เจ้าเด็กโง่นั่น และจากนั้นเสียงสุคุนะก็ได้พูดออกมาไสยเวทน่ะเป็นอย่างมากได้แค่เนื้อหนัง ร่างกายต่างหากที่เป็นกระดูกและไขกระดูก รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวตนของแกน่ะปฏิเสธการเป็นนักคุณไสยระหว่างไสยเวทกับกายเนื้อ สิ่งใดที่ควรค่าแก่การขัดเกลาเพื่อให้ได้มาซึ่งขุมพลัง เราจะได้เห็นกันในการต่อสู้ศึกนี้ สิ้นคำพูดนั้นของสุคุนะมากิที่กำลังรับการโจมตีของสุคุนะด้วยหมัดเนี่ยก็ได้คิดในใจ สุคุนะระงับการใช้คุณไสยย้อนกลับในการฟื้นฟูตัวเองงั้นเหรอ จากนั้นสุคุนะก็นำมือเขาข้างหนึ่งไปจับดาบไฟวิญญาณของมากิ เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันขอพูดก่อนเลยว่า นี่นะคือครั้งแรก ที่ฉันต้องแบกรับหน้าที่เอาไว้บนบ่า สิ้นสุดคำพูดนั้นสุคุนะก็ได้ต่อยเข้าไปนะฮะที่ร่างของมากิเข้าอย่างจัง โคคุเซน สิ้นสุดการโจมตีในครั้งนั้น ภาพก็ได้ตัดมาที่คุซากาเบะที่คุซากาเบะนั้นกำลังมองลงมาหาสุคุนะ เฮ้ย ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย เหลือแค่ฉันงั้นเหรอ อิตาโดริล่ะ โจโซล่ะ เมเมนะคงไม่น่าปรากฏมาอยู่แล้ว โถเว้ย อุตส่าห์คิดไว้แล้วว่าถ้าเกิดแผนการในครั้งนี้ไม่สำเร็จนะจะชิ่งหนีแท้ๆแต่ถ้าเกิดมาถึงขั้นนี้แล้ว คงมีแต่ต้องลุยเท่านั้น นี่ตัวเราต้องต่อสู้กับสุคุนะจริงดิ และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยห้าสิบสาม ก็ได้จบลงไป มังงะในอาทิตย์หน้านั้นงดเนื้อผม เพราะฉะนั้นแล้วมังงะอาทิตย์หน้าจะไม่มีเดี๋ยวผมจะหาเรื่องมาพูดแล้วกัน ส่วนการต่อสู้ในอาทิตย์นี้นั้นบอกเลยว่าสุคุนะเก่งจนเกินไปจริงๆนะฮะ เก่งจนแบบเข้าใจว่าอยากจะกระจายบทให้กับฝั่งพระเอกอะแต่แบบเนี้ยที่อาจารย์กำลังเสนออยู่เนี่ยมันคือการเสนอความสิ้นหวังนะ มันไม่ได้เสนอแบบความตื่นเต้นนะที่แบบเฮ้ยยูตะมาแล้วมากิมาแล้ว มันแลดูเห็นเหี้ยอะไรก็สิ้นหวังไปหมดเลยอะตอนนี้เหมือนเป็นมังงะภาพมืดๆไงก็ไม่รู้มองไปไม่เจอแสงเลย โอเคนะฮะงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ